อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับดูอาในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์หรือ10คืนสุดท้ายในเดือนรอมฎอนนั้นเล่าจากท่านหญิงไอชาว่าท่านหญิงเองได้เคยถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าโอ้ยารอซูลุลลอฮ์ถ้าหากฉันได้เจอคืนไลลาตุลกอดร์แล้วฉันควรอ่านอย่างไรท่านนบีก็เลยตอบไปว่าให้เธอจงอ่านดูอาดังต่อไปนี้อัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนี อีกครั้งนะครับอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนี อีกครั้งช้าๆนะครับอัลลอฮุมมะ อินนะกะ อะฟูวุน ตุฮิบบุนอัฟวะ ฟะฟุอันนี มีความหมายว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงท่านเป็นผู้ทรงอภัย ท่านรักการอภัย ดังนั้นจงให้อภัยแก่ฉันด้วยเถิด ฝากไว้นะครับ อ่านทุกค่ำคืนในไลลาตุลกอดร์เพื่อหวังให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอภัยในความผิดที่แล้วมาของเราและขอให้ทุกท่านจงประสบ ความสำเร็จนะครับสำหรับการประกอบอิบาดะห์อันสำคัญยิ่งนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์